แล้วเกี่ยวหญ้า โอ้หญ้าเราคักอยู่ดีนี่นะ คอกงัวเราก็ได้การบางแหน่
กินบ่เบิดเด้
กางมุ้งเลยพุ่นน่ะ เออต้องเฮ็ดแบบนี้แหม ป้องกันโรคแมลงนี่ยามนี่ไข้สามมื้อ เหลือบแมงวันแมลงดูดเลือดยุงซุมนี่เป็นพาหะนำโรคนี่โอ้เฮ็ดแบบนี้ได้การแล้วนี่นะ เออพุ่นน่ะ
นั่น
ตอนนั้นบ่ขึ้น
เออ
เออเอา
มันโคม
อย่าผสมเทียม
ว่ามันมันลงมันบ่ลงบ่แต่วันที่ยี่สิบเอางวดเถือโคมมันโคมบ่ได้งวดเถือกะ
เออโอ้ข้างที่เพิ่นเฮ็ดแต่การแต่การพี่น้องเกษตรกรเฮาเฮ็ดแบบนี้แหละ นี่ ล้างอาหาร
เดี๋ยวไอ้ขี่ออกซุมื้อได้เหรอ
เออ พุ่นได้การ
วางไว้จังบ่เข้า
มีมุ้งมีตะข่าย ผ้าด่างเขียวกันยุง
ว้าย
กันแมลงดูดเลือด นี่ ล้างอาหารล้างน้ำก็มี
ตื่น มันตื่น
ขี้ก็ตักออกซุมื้อบ่ให้เป็นแหล่งหมักหมม เพิ่นเอาไว้เพิ่นตักออกไว้นี่เนาะขี้เพิ่นเนาะ
ตักออกเอาลงใส่หญ้าจักหน่อยเอาลงใส่หญ้า
เออ นี่แหละพี่น้องเฮาเกษตรกรก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ เออนี่ ตักออกมาไว้จัดการ สัตว์เพิ่นก็อยากอยู่แบบสบายคือกันครับ เพิ่นบ่ได้อยากนอนขี้เพิ่นได้เพิ่นสัตว์น่ะเพิ่นก็ รักสะอาดคือกันครับ
เจ้าโอ้ย
คือตื่น
มันยากจังได๋ก็รอกกันแหละ
ตัวนี้มันเคยผสมจักเทื่อแล้วบ่งัวตัวนี้
ห่วยสองสามเที่ยแล้ว
เคยได้ลูกอีกเทื่อแล้ว
สามโตแล้ว
มันก็ว่องแบบนี้แต่ได้บ่งัวตัวเนี้ยตื่นแต่ได้บ่ เพิ่นเป็นโผๆเป๋ๆแบบนี้แต่ได้บ่งัวตัวนี้
จังหวะ
ฮะ ตาม่านตาคือขยายค่ะคือตื่นเป็นตื่นๆว่องๆแท้
มันก็ตั้งแต่พัดใดมาดอกงัวตัวนี้ล่ะมันเป็นงัวตะกี้มันยังบ่คุ้นไปมาที่แรก
อืม เป็นตื่นๆหวะเพิ่นน่ะเห็นคนอื่นแฮ่งตื่นได้งัวแบบนี้ อ้าวได้การสะอาดสะอ้าน เออนี่แหละยามฝนมาเฮาก็ ดูแลสัตว์เฮาให้ดีๆแบบนี้แหละ
มันออกลูก
โอ้ตาระวังเด้อยายออกมาก่อนมันตื่นมันเห็นเห็นคนอื่นมันย้านงัวน่ะ มันย้านมันตื่น ตื่น เดี๋ยวผมจะออกไปก่อนเพิ่นย้านเพิ่นตื่น อ่ามอง เก็บขี้เพิ่นตักมาใส่ไว้ เออการจัดการโรงเรือนนี่แหละแบบบ้านเฮาเลี้ยงแบบบ้านๆนี่
อายุมันออกนู่นเดือนนึงแต่ว่าคนขึ้นน่ะอายุมันได้
ป้องกันแมลง นี่หัวใจหลักนี่ พืชอาหารสัตว์นี่แหละ นี่แหละสำคัญเลี้ยงงัวเฮาก็ต้องมีหญ้าโอ้แต่
ใส่ปุ๋ยได้หยางได้
จักไร่นี่ยายจักไร่เลยนี่นะ ทั้งเบิดจักไร่นี่นะสองไร่ได้บ่
สองไรกลัว
อืมกินลงไปนี่นะหญ้าในบ่นี่
หญ้าในกินเบิดปี
นั่นแหละครับถึงมันเป็นดินทำเป็นดินน้ำซุ่มตลอดเนาะ
เออมันเป็นน้ำ
น้ำค่ำ
หน้าหน้าแรงมันก็บก
เออ
จังหน่อยเดือนสิงหานี่ก็เฮิ่มเด้อบัดนี้
นี่แหละ เพิ่นก็มักในที่ลุ่มปลูกหญ้าใน นี่แหละถูกแล้ว หญ้าในหรือ แพงโกล่าพวกนี้แหละครับนี่แหละ จะต้องปลูกไว้ครับพืชอาหารสัตว์นี่ลดต้นทุนการผลิตที่ดีที่สุดเลย
ไม่ให้
เลี้ยงงัวนี่ สุดยอดสุดยอด ถ้าเฮา ใส่ใจแบบนี้กะ การเลี้ยงเฮาจะเกิด ประสบผลสำเร็จครับ เพราะว่าหยัง งัวเพิ่นกินพืชกินหญ้าอาหารหยาบเป็น อาหารหลักอยู่แล้วครับ หญ้านี่เป็นปัจจัยหลักลดต้นทุนการผลิตที่ดีที่สุดเลยครับเพราะว่าการเลี้ยงปศุสัตว์งัวนี่ ถ้าเฮามีหญ้าแล้วนี่ มีพืชอาหารสัตว์ที่เพียงพอที่สมบูรณ์แล้วนี่ เฮ็ดให้เฮาลดต้นทุนในการผลิตที่ดีที่สุดครับ
มามาไม่คักเลยไม่มันอยู่คน
คือ
ใช้ไหม
ต้นทุนในการผลิตแต่การเลี้ยงก็คืออาหารนี่แหละสำคัญเป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮา จะต้องมีแปลงพืชอาหารสัตว์เด้อครับเด้อ ปลูกไว้ บางคนนี่โอ้ได้ขายพร้อม
โอ้นี่ก็ได้ขายเลย
ได้ขายนำอยู่บ่ตา
ขายครับ
โลจักบาทได้ขายโลจักบาทเลย แน่เห็นบ่นั่นว่าอยู่ ครับ ดีกว่าเฮาจะไปซื้ออ่า เฟืองครับแห้ง
ลูกพาไปเอามาแต่ยโส
ครับ เฟืองแห้งมาไล่เบิ่งแล้วนี่ ต้นทุนการผลิตนี่ ต้นทุน ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าคุณค่าทางอาหารนี่ สู้หญ้าบ่ได้ครับ โปรตีนสูงกว่ากันครับฉะนั้นเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีนะครับเด้อ โอเคโอเคพี่น้องพ่อแม่เกษตรกรเฮา เอาเป็นจั่งใดเข้าซองเรียบร้อยแล้วบ่ อืม
นั่งละ
<coughs>
ขามันเอาเอาลงขาบ่
นี่แหละอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเห็นแบบนี้ครับตัวอย่าง เฮาเลี้ยงเฮาจะต้องมีโรงเรือนที่ แข็งแรงถาวรมีการป้องกันโรคแมลงให้เพิ่นนำ
คอกมันนี่มันบ่ คอกมันนี่มันบ่ถาวร
ซองบังคับสัตว์ก็ต้องมีประจำคอกโรงเรือนเฮานี่เพื่อความสะดวก เพื่อใช้ประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใดของเฮาครับฉีดวัคซีนป้องกันโรค ผสมพันธุ์
ว่าสิมาฉีด
ครับ กรณีรีดนมต่างๆคลอดนม กรณีฉุกเฉินอย่างหนึ่งอย่างใดเฮาก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากซองเฮาได้มันจะกว้างเด้อพอเจ้าเฮ็ดกว้างคัก
ครับ ว่าจะตัดเขาอีกอยู่
เฮ็ดไว้เพื่อเฮ็ดไว้เพื่อเจ้าสายพันธุ์เจ้าใหญ่ขึ้นเนาะ
ครับ
อาการคือ เพิ่นฮ้องมันบ่
โอ้ยมันโค้งหัวเถือกมานี่สามมือ
เออปานนี้ตั้งแต่คลอดลูกมานี่ลูกเพิ่นจักเดือนแล้ว
เจ็ดเดือน
เฮ็ดเดียว
เจ็ดเดือน เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนถ้าก็คืนเทื่อแรกนี่บ่รอบแรกนี่บ่
สองเทื่อ
เกียร์สามนี่เกียร์
เทื่อสาม
ที่สาม
สามเลย
น้ำเมือกขึ้นชัดเจนมีน้ำเมือกใสๆ
มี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 
นี่เนี่ยเมื่อมันน่ะ
อวัยวะเพศเพิ่นบวมเนาะแต่นี่เพิ่นจะหดแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นจะลงแล้วเนาะ
เออครับครับผม
ช่วงปลายการเป็นสัดเป็นยังนี่ ตามที่สังเกต
โอ้ยมันเป็นมานี่แหละเกียร์สามครับ
เสี้ยนได้ถูกเสี้ยนได้เลี้ยงงัวมาหลายรอบเลยต้องเข้าใจธรรมชาติของ
ครับครับ
ถ้ามันโค้มตัวผู้แสดงว่ามันขึ้นตัวมันไหลโค้มตัวผู้
สัตว์ พี่น้อง พ่อแม่เกษตรกรเฮา
โคมตัวผู้
จะต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์แต่ละตัวนำครับมีประวัติศาสตร์นำเด้อ
ว่าจะปล่อยออกไปไล่โคมตัวผู้ฉะนั้นตัวผู้ผมบ่โคมให้
ครับ เฮาคนเลี้ยงนี่จะสิรู้
ตัวผู้มันบ่เก่ง
ครับครับหูอยู่
เข้าใจ ว่าสัตว์ตัวใดมันเป็นแบบใดอารมณ์มันเป็นแบบใดเฮาสิเข้าใจสัตว์ตัวนั้น ครับฉะนั้นเฮาจะต้องมีประวัติสัตว์เด้อครับเด้อ
ครับครับครับ
เคยผสมเทียมจักชั่วโมง
โอ้ยก็คุณหมอเรามาสมให้ประจำ
เคยผสมเทียมจักชั่วโมงตั้งเทื่อเดียวหรือจักเทื่อติดแต่ก่อนประวัติเพิ่น
งวดก่อนสองเที่ยงวดที่แรกเที่ยเดียว
เออเออเออ
งวดที่สองสองเที่ย
เออเออเออ
งวดที่สามนี่เที่ยเดียวหรือสองเที่ย
กะสำคัญเวลาสำคัญกับการจับสัตว์ของเฮาถ้าเฮา
นี่เที่ยที่สี่นี่
ถ้าเฮาจับสัตว์บ่ได้ก็มีผลต่อการผสมเทียม เพราะว่าหัวใจสำคัญของการผสมเทียมก็คือเวลาครับ
แต่ว่ามันตูดบอกอยู่บ่มื้อนี้
เวลา ถ้าเวลาเหมาะสม อัตราผสมติดก็สูง ถ้าเฮาจับเวลาบ่ได้ไล่เวลาเริ่มแรกชั่วโมงแรกบ่ได้ก็อัตราการผสมติดก็ต่ำครับ โอเคเด้อน้อง
มันขึ้นเจ็ด มันโค้มมันโค้มตัวผู้มื้อเช้าเจ็ดโมงเช้า
พ่อแม่เฮาเข้าใจธรรมศาสตร์ เข้าใจเอ่อหลัก
ตามนี้ดอกนะ
ปฏิบัติหลักวิชาการนำโอเค
ครับครับ